ของท่านบางเด็ก
ครับพี่น้อง เอฟ ซี มาตามเลขพ่อวิชัย
เอาบัดนี้วันนี้เดี๋ยวพ่อบัด
มื้อนี้ออกมาทงหน้า
ว่าจะไม่อย่างนี้
นะครับ พ่อก็อยู่นี่พอดี
คือได้ยินข่าวแว่วๆว่าอย่างก็
<laughs>
สี่หรือสามหรือห้าก็
เลข
เออ
ศูนย์เจ็ดกับศูนย์หก
งวดเนี่ย
บัดมาเบิ่งตัวเนี่ยแม่นนี่เต็ม
ฮะ
เบิ่งตัว
เออ
ศูนย์หกนั่นบ่
มันมันเข้ากับสูตรบ่
เออเขาว่าศูนย์หก
เขากับสูตรพอดีเห็นบ่พ่อ
อ่ามันจะเป็นศูนย์หกนี่ นี่ล่ะชื่อชื่อสี่ตัวนี่บ่ผิดหรอกนี่ บนล่างรถ
อืม
เรียกล่างนี่สองนี่บัด
หืม
เรียกล่างนี่มีสอง
หนึ่งสอง
เลขล่างนี่มีสองเลขบนมีหก
นี่นี่นี่คือตัวนี้เห็นบ่นี่เขาเฮ็ดได้สองเด้
ครับผม
เขาเฮ็ดได้สองหาสองยังงวดนี่มันออกสี่สอง
ครับผม
เรียกล่างมันบ่
ครับ
นี่สองนี่ มันมันเด่นศูนย์มันเป็นหาศูนย์กับหากับหาสอง นี่กับสองแปดแปดสอง บ่มีเวลาเฮ็ดเลยแม่งวดนี้
โอ้ยูทูบเบอร์มันรู้ลุงพ้นตัวนี้เนาะ
ไม่มาแล้วเนาะ
นี่ ป้าโตป้าโต
โอ้
งวดนี้
กระดาษเปล่ามัน
ก็มันผิดยากด้วย
แม่นบ่ มันใจคักเนาะ
ได้เข้า
เบิ้งเบิ้
มื้อนี้
กล้องบ่แล้วมื้อนี้
งเราพ่อมันใจ
ได้ถือเขาได้เข้ากล้อง
มันใจตัวใดบัดนี้
มันเฮ็ดเอาข้าวมามันไม่เรียก
เห็นบ่ได้เบิ่งนี่ก็เห็นหมดแล้วนี่
เอา
บ่อันสมมุติมันตา
มันมีศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเลขเฮานั่นมีเท่านั้น
บ่
บนล่างแล้วก็แล้วดอกบ่ทุ่มอื่นบ่ได้เกี่ยวดอก
นี่มันสิเป็นคือปูสามแปด
โอ้เอาสันพ่อเขียนให้แน่
บ่ให้พ่อมันเขียนให้
โอ้เรียกมันตั้งโทรศัพท์เลยเนาะยังก็อันละ
เออ
อ่าจับคู่ให้พ่อ
แม่
โอ้สมพ่อเขาอ่านว่าซั่น
เออยังก็อันเรียกเลยแม่มันอาจารย์มันเป็นจังซี่ตัวนี้ตั้งโทรศัพท์
เอออาจารย์เนี่ย
อาจารย์เรียกคักๆนี่นี่
อาจารย์เฮ็ด
อาจารย์เรียกอาจารย์ไสว่านเชื่อไสว่านเนาะ
เขียนเทวานอันดับหนึ่งเนาะ
เอออันเดียวกันนั่นนี่จะเบิ่งกันจังซี่
เด้
เออคนละช่อง
เอาครับผู้ชมนี่คือพอไม่ใช่เขียนให้นะพี่น้อง
โอ้ยก็ยังเอาไปซื้อว่าเต็มหมดแล้วตัวนี้
เออ
โอ้ย
ศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์แปด
นั่นนี่ปูสามแปดให้มาเนี่ย
อันนี้เป็นบนหรือล่างพ่อ
บ่ได้ว่าบุญบ่ลางบ่ทันได้แต่ง
บนล่างแน่เนาะ
บนล่าง
ใส่กันบ่มีเวลาเฮ็ด
ให้มาตัวนี้ เรียกสามตัวเดียวพ่อ
นี่ปูสามแปดให้มาจังซี่ล่ะคือเจ้าอยู่จังซี่ล่ะเขียนจังซี่ก็สิลง
เลขสามตัวก็บ่เฮ็ดแค่ว่าเลขต้อง ตัวนี้ ตัวนี้เลขนี่มันสิมามันสิมาลางเด้อ
มาล่างมันบ่
โอ้ให้ว่าเลขล่างรถ
เออส่วนส่วนมาก
ให้เน้นล่างเนาะพ่อเนาะ
ล่าง
อืม
เน้นล่าง
เน้นล่าง
แต่ว่างวดมันเป็นเจ็ดศูนย์เฮาซื้อศูนย์เจ็ดได้หลายบ่เจ็ดศูนย์บ่แม่นบ่
ครับผม
ป๊าด
แค่เบิ่งรูปปากกา
มันบ่มีเวลาเฮ็ดดอกมัน
บ่
ยากแต่เขาเขามันเกี่ยว
ยาก
อยากจะเกี่ยวเขา
ยากเกี่ยวเขา
มันยากเดี๋ยวเฮาบ่ไปก็ยากเลย
อย่างนั้นลอตเตอรี่ตัวเขามักมันบาเต็มแล้วหมดแล้วมันแม่นจุ่มนี่ตัวสอดได้กันว่า
บอกว่าว่าบัดบัดนี้เจ้าสิย้ายวัดอีพ่อ
มาเบิ่งในโทรศัพท์หมดเนาะ
ย่ำบอกข่อยบ่ถือเลย
เอาครับผม
มันสิย้ายบ้านบอกกู
ข่อยบอกใหญ่
ไม่ได้ใช่บ้านเนี่ย
บอกเขา กูบอกเขาหกสามกับ แปดเจ็ดสามเถอะดอกกูมันสามเนาะมันออกหกสี่พุ่นเนาะเถอะดอก
งวดนี้นะเจ้า
กูก็เสียบ่หน่อยเด้ออ้วนกูสิไปเบิกกันไหมเขาหมื่นกว่าพุ่น
งวดนี้นะย้ายวัดเลยเจ้า
บอกว่าถึง
ยังบอกว่าถึงยังมาอยู่เถอะดอก มันมีเวลา
ว่างใน เอฟ ซี
เขาเนี่ยมีมีบ่ถือบ่ล่ะ
โทรมา
ทุกคนทุกมันไปหาเบิ่งมันมีบ่ถือบ่
มีครับมีหลายสำนักอยู่
มีมึง มีมึงเลยล่ะ
กับของผู้ที่ศูนย์กับเขา
เดี๋ยว
ครับเขาตรงๆเลย
เมื่อนี่ไปไปไหม
งวดนี้
ไปแล้ว
งวดนี้ไปแล้ว
เราจะให้ไปไป
งวดนี้ ติดหก
ศูนย์หก
ห้าติดหก
หกศูนย์ อืม
บ่เพิ่นให้เก้า
เพิ่นให้วิ่งห้ากับ ห้ากับเก้าบ่หกกับเก้า
เก้าเก้าหลักหน่วย
เก้าหลักหน่วยบ่
อืม
อาจจะเป็นบนนี่เนาะเอาครับพี่น้อง
บ่ธรรมดา
เอฟ ซี ครับผม เมื่อนี้ตามพ่อพิชัยจนถึงที่
อ่า หามาหามาหาเกี่ยวกระดานยังมี
อ่าที่เกี่ยวเขาตามหาตั้งแต่เช้าจนฮอดค่ำ
ยังมีกล้องมาถ่ายอยู่กู
เพิ่งเจอแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เอามาเจอแล้วพ่อพิชัยกับบ่ต้องยีรำทำเพียงหยายนักหนา
อืม
คือฟันไห้ไปรอดงวดนี่พี่น้องเอฟซีครับผม
เป็นว่าบอกว่าในย้ายบ้านนี้
มีมีสามตัวบนบนนั่นล่างรถ
สามตัวในบนล่างโน่นเนาะพ่อ ศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์แปด
อ่าหำหำบ่ถือง่ายวัดคือบ่คนบ้านหลังเงิน
ที่
ว้า
อืม
เจ้าเตรียม
ฟังแน่ล่ะกัน
เอาเอฟ
ตัวรถ
ซี
บ่ถือ
ชีวิต
ครับผมแค
ง่ายโลด
รถเพิ่นก็บ่ได้เตี้ย
ปหน้าจอไว้นะพี่น้องเด้อนี่ก็คือ
ท่านบ่ถือกันใหญ่ว่าติ
หยังติ
อ่าเลขพ่อพิชัย
เพิ่นว่ากันบ่ถือง่ายวัดโลด
เลขบ่หลายหางนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับสามคู่สามหาง
โอ้
ให้เน้น
ก็ไปก็มาหกตัว
ง่ายของลุงพ้นมันก็ธรรมดาเลย
ล่าง เน้นล่างนะครับพ่อเนาะเน้นล่าง
บนเนี่ยพอบนเป็นจังไดบน
บนไว้ที่ไหนพี่นะแต่ว่าอันนี้อย่าไปเกี่ยวกับมันเถอะบนเอาอยู่นี่รถ
ครับผม เอาอยู่นี่แล้วเนาะ
อืม
บนล่างแล้วเนาะ
มันจะเป็นสองหาสองเจ็ดไปทางไกลนี่ตัวนึงแต่ว่านั้นพิจารณาเนาะว่าไมีเวลาเห็นเลยนี่
ครับผม
เจ้างาน
เอาครับพี่น้อง
จะกินเบียร์ห้องท้องไปซื้อเท่าละสองขวดมั้ง
เอฟซีครับผม วันนี้
เรากินเหล้าขาวไปโกงหนึ่งพอดีบ่หนึ่ง
ปวดเห็นบ่คน เทั้งล้านเทั้งสีเขาเทั้งเกี่ยวเขา
เออ
วันนี้พ่อพี่ชัยคุ้มงานอย่างเดียวว่าซั่นว่า
บ่บ่ซื้อ
เออก้มรถเบิ่งเบียงกากสากมีแต่รถเราหมดเลย
คุ้มรถ เนี่ยมานี่
พูด
อืม
มาเกี่ยวร้านนี้เอ้า ร้านนี้โชคดีว่างวดไปเกียนพ่อ
บ่ได้ซื้อไหม
บ่ได้ซื้อบ่
ซื้อซื้อซื้ออยู่ซื้อห้าแปดมันบ่มี
ใครโยเขาอ่านไว้เลขห้อง
ซื้อห้าแปดบ่มี
ซื้อลอตเตอรี่
บักหลานอนอยู่เฮียนปู่ติล่ะ
วันนี้ในใจพ่อมาคือกันบ่ ศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์แปด
มันมันบ่เป็นคนมักเลขปานใดแหม
บ่
เออเป็นธรรมดา
มันมาแล้วมัน
ธรรมดา
แต่ให้โลกเขามัก
ไอ้โลกก็มักอยู่แต่ว่าเขาไปแท่ง
มันบ่แท่งสิดอก
ไอ้โลไปแจ้ง
บ้านนี้เขาไปเล่นไม่พยาบาลไปเล่นเปิดบ้านก็บ่ได้ครับผม
มันให้น้องเขาเล่น
เอานั่นคนละบ้านเนาะ
อ่ามื้อนี้แอปตาม
ก็ เอฟ ซี คอมเมนต์มามาตามนะว่า
แนวทางของพ่อวิชัยให้ กันนะพี่น้องมื้อนี้
เจ้าติดตามเรียกเจ้า
ตามจนเจอตั้งแต่เช้าจนค่ำ
อืม
ให้คุณจะพ่อ
แล้วมาดิ
มาคุมรถมันเป็นตัว
จนหลงทางเนาะ มาคุ้มรถ
พ่อเพิ่นพ่อเพิ่นเป็นเฒ่าแก่รถเกี่ยวเนาะ
เออมันจับ
อืม
ครับผม
เป็นเฒ่าแก่รถเกี่ยว
เฒ่าแก่รถเกี่ยว
มาคุมรถ
ไม่ได้คุ้มเฮ็ดมันขันของเขาน่ะ
โอ้เฮ็ดเฮ็ดพร้อมมาตัวนี้
บ่
ลูกไส้ก็ไปพุ่น
เฮ็ดพร้อมเลย
โอ้
สองคันนี้นี่
พ่อ พ่อขึ้นขับเลยเห็นบ่
มาแล้วก็ลูกน้องล่ะครับนะ
บ่
นายนาเด้นายนาเด้
ก็มาเฮ็ดนำกันซะดอก
นายนาเด้
อืมนั่นน่ะ
ไล่ละสิบบาทเอาสามขั้นพวกเจ้าเล่ามึงตัว
โอ้แบ่ง
ครับผม
บอกกันไปเกี่ยวออกได้อยู่ตากระแทกเกี่ยวใหม่
แบ่งไป
เป็นได้ความมั่นใจคักพองูนี่พ่อ
เอาครับพี่น้องเอฟ
ไล่ละสิบบาทเนาะนายนาเนาะ
ซี นี่คือแนวทางพ่อพิชัยกัน
ของพอพี่ไส้
ให้มาสามหางก่อนนะพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมฮะ
เรียกบนมาจับแปดนี่
เลขบนจับแปด
มันจับแปดนี่เป็นหนังสือเขาแต่ว่าเงาคือเป็นนี่กันของเขาของเขามันเด่น
แต่แต่ต้องรอคุณพ่อเฮ็ดซะก่อนเนาะ อ่ะ ก็คงสิเบาบางแล้วในการเกี่ยวข้าวเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่าแปดกับสองว่ามกันดอกเพราะว่ามันคนละมันมันอยู่คนละหมอง
นี่พ่อเพิ่นให้เน้นล่างให้ว่าล่างรถ
ครับผม เออล้างรถนะ
ล่างบนกระซ้างแล้วเนาะ
เออให้ล่างเพราะว่าพ่อเพิ่นบ่มีเวลาเพิ่นแปมรถเกี่ยว
ครับผม ไปรถเกี่ยว
อ่าพ่อเพิ่นมีเวลาเฮ็ด
เอาบัดนี้
พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
พ่อก็ ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องที่ครับผม อ่ะแคปหน้าจอไว้เด้อ
นั่นนั่นสิไปแล้วบักละ
เลขพ่อพิชัย
แต่ว่า
ล้านแตกมาแล้วพี่น้องที่ครับผม นี่ครับ
เนี่ยเรากำลังเริ่มออกไปสิเที่ยวนี่มันหน่อยไรดินี่สามสิบไรมันเที่ยวมันแล้วสิ
โอ้สามสิบไร่น่ะ
โอ้เฉยแล้วเมื่อเนี่ย
เดี๋ยวให้หนังสือ
อ๋อ
ว่าเฉยแล้วเมื่อนี้บ่พ่อ
โอ้ยมือละแปดร้อยกว่าเนาะรถสามคันนี่เนาะ
มือละแปดร้อยไร่พุ่นน่ะ
เออ
โอ้รถสามรถเป็นสามคัน
โอ้ยสามสิบไร่นี่ชิวๆเท่านั้น
เออกันนี่ได้มันแล้ว
สี่เอาแต้มผ้าไปย่างเบิง
ศูนย์ศูนย์
มาเกี่ยวเขานะครับอีซี่
เจ็ดศูนย์หกศูนย์แปดได้พี่น้องเด้อครับ
พอไปใส่
มาต่อกันเดี๋ยวได้พี่น้องที่ครับผม
เออผมวางรถ
โอ้ สามสิบไร่อยู่นะ เอฟ ซี รถสามคัน คันหนึ่งก็ลงมาอีกแล้ว <laughs> โอ้ ซ่อนครับผมใน เอฟ ซี มันนะ ครับเดี๋ยวพ่อแต้มข้ามาสรุปเบิ่งนะครับเนาะเลขพ่อวิชัยนะครับเนาะ ครับ ครับ เอฟ ซี หนึ่งธันวาคมหกห้าพ่อวิชัยล้านแตก บนล่างครับ ศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์แปด ครับ เพราะว่าพ่องวนช่วงนี้เราก็บ่ค่อยว่างนะครับเนาะ เอฟ ซี บ่มีเวลา ได้คำนวณหวย ก็เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางนำกันซะก่อนเนาะ เอฟ ซี เนาะ เดี๋ยวก็ยังอีกหลายมื้อดอกเดี๋ยวโค้งสุดท้ายพ่อแต้มสิ มาตามอีก นะครับเนาะให้พ่อเราว่างก่อน ครับเอาเบิ่งไว้ได้ครับเด้อแคปหน้าจอไว้ พ่อวิชัยล้านแตกนะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มมีแค่นี้นะครับ เอฟ ซี เนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม เบิ่งรถเกี่ยวอยู่ครับ เอฟ ซี